ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวชนกจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขต2พรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะที่ได้มาตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของดิฉันที่มีประเด็นเกี่ยวกับการนำที่ดินราชพัสดุของกรมธนารักษ์ในความครอบครองของรัฐนำมาให้ประชาชนนั้นได้เช่าเพื่อทำกินและก็อยู่อาศัยค่ะซึ่งตัวท่านเองมีหน้าที่โดยตรงในการกำกับดูแลกรมธนารักษ์ค่ะ ท่านประธานคะประเทศไทยของเราค่ะมีเนื้อที่ ทั้งประเทศเนี่ยประมาณ321ล้านไร่ค่ะแบ่งเป็นที่ดินของรัฐนั้นประมาณ183ล้านไร่คิดเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 60% ค่ะและที่เหลือก็เป็นที่ดินของภาคเอกชนนะคะประมาณ138ล้านไร่หรือคิดเป็นประมาณ 40% เพราะฉะนั้นที่ดินของรัฐจึงมีสัดส่วนมากกว่าที่ดินของเอกชนประมาณ60 ต่อ 40 ค่ะ และก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศไทยของเรานั้นประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะซึ่งมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องใช้ทรัพยากรดินในการเป็นต้นทุนในการผลิตเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองค่ะ แต่จากตัวเลขที่ดิฉันพบมาค่ะมีการลงทะเบียนคนจนในปี 2547 พบว่าผู้ลงทะเบียนที่เป็นผู้ยากจนและไม่มีที่ดินทำกินนั้นมีมากถึงประมาณ1,300,000 รายผ่านไป10กว่าปีค่ะดิฉันก็ไปเห็นตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งค่ะของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ประมาณปี 2561 มีผู้ขึ้นทะเบียนที่เป็นผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกินมากถึง 823,000 ราย ผ่านไป10กว่าปีค่ะ รัฐบาลในช่วงนั้นไม่สามารถที่จะแก้ไข ให้กับคนจนที่ไม่มีที่กินทำกินได้สามารถแก้ไขได้แค่เพียงแค่ 200,000 รายเท่านั้นค่ะ ส่วนตัวดิฉันเองเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนจังหวัดหนองคายเขต2จากพรรคเพื่อไทยได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนได้รับเรื่องร้องทุกข์อย่างสม่ำเสมอค่ะถึงปัญหาที่ดินทำกินไม่ว่าจะเป็นผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกินบ้างครอบครองที่ดินที่เราทำกินอยู่ไม่มีเอกสิทธิ์บ้างหรือครอบครองที่ดินทำกินแล้วยังเป็นของกรมธนารักษ์บ้าง แล้วก็สืบเนื่องค่ะจากรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นมีนโยบายอย่างเร่งด่วนที่จะบริหารจัดการที่ดินของราชพัสดุในครอบครองของรัฐหน่วยงานรัฐที่มีที่ดินจำนวนมากและไม่ได้ใช้ประโยชน์จะนำที่ดินส่วนนี้ค่ะกลับมาให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เช่าเพื่อทำกินและก็อยู่อาศัยค่ะ ซึ่งหากรัฐบาลนายกเศรษฐามีความตั้งใจจริงเอาจริงเอาจังค่ะดิฉันก็เห็นว่ามันเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนผู้ยากจนที่จะสามารถมี เข้าถึงมีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรที่ดินสามารถสร้างงานสร้างรายได้เลี้ยงดูตนเองกับครอบครัวได้ถึงที่สุดแล้วรัฐบาลนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนได้ค่ะ รัฐบาลได้นำร่องด้วยโครงการหนองวัวซอโมเดลค่ะซึ่งครอบครองที่ดินราชพัสดุโดยกระทรวงกลาโหมจำนวนเกือบ ในระยะแรกค่ะกระทรวงกลาโหมนั้นได้ส่งมอบที่ดินเกือบ 10,000 ไร่ให้กับรัฐบาลค่ะดิฉันจึงมีคำถามผ่านท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่กำกับดูแลหน่วยงานกรมธนารักษ์ผ่านท่านประธานสภาทั้งหมด3คำถามด้วยกันค่ะ คำถามแรกค่ะที่ฉันอยากจะถามนะคะก็คือ กระทรวงกลาโหมโดยทหารนั้นให้ที่ดินจริงหรือไม่ส่งมอบถึงมือประชาชนอย่างไรคิดค่าเช่าเท่าไหร่และหากได้เช่าแล้วประชาชนจะใช้ประโยชน์อย่างไรจากที่ดินของกรมธนารักษ์บ้างค่ะท่านประธานอันนี้เป็นคำถามแรกค่ะท่านประธาน
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีรอสักครู่นะครับพอดีเวลาไม่ขึ้นบนหน้าจอ นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่แก้ไขก่อนนะครับเดี๋ยวเราควบคุมเวลาไม่ได้
ได้นะ ขึ้นแล้วนะครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านสส ชนกจันทาทองนะครับที่ได้ให้ความสำคัญกับนโยบายของรัฐบาล นะครับท่านได้สอบถามถึงกระบวนการทำงานของ นโยบายหนองวัวซอโมเดลซึ่งเป็นนกลไกของรัฐในการมอบสิทธิในการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินทำกิน จากพื้นที่ของธนารักษ์ซึ่งได้รับการส่งมอบต่อมาจาก กองทัพกลาโหมนะครับผมต้องเรียนตอบคำถามสั้นๆก่อนนะครับคำถามที่ถามก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่เนี่ยนะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทางรัฐบาลสามารถ ประสบความสำเร็จในการเดินหน้า เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำเรื่องของการมอบสิทธิให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้มีพื้นที่ทำมาหากินและอยู่อาศัยนะครับอันนี้เป็นไปตามนโยบายรัฐซึ่งเราได้แถลงต่อรัฐสภาเราอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ร่วมกันนะครับเราได้เป็นพยานกับสิ่งที่รัฐบาลได้ให้คำมั่นกับรัฐสภาแห่งนี้และเราเดินหน้าในการดำเนินการเรียบร้อยนะครับผมต้องเรียนเล่าเท้าความให้กับท่านสสชนกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าท่านย้อนภาพกลับไปจะมีอยู่วันหนึ่งที่มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้นัดทานข้าวนะครับกับท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นผบ.สูงสุดนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศรวมถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสงนะครับวันนั้นหลังจากทานข้าวเนี่ยนะครับก็ท่านนายกกลับมาที่ทำเนียบรัฐบาลผมเองได้มีโอกาสไปพบนะครับท่านเองก็ได้มอบหมายภารกิจเพราะว่าเนื่องด้วยผมเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่กำกับดูแลกรมธนารักษ์ซึ่งดูแลที่ดินของรัฐที่ดินราชพัสดุทั้งหมดนะครับ ท่านนายกเนี่ยได้ ส่งมอบข่าวดีนั่นก็คือท่านได้ชี้ได้แจ้งว่า หลังจากที่ได้มีการทานข้าวร่วมกันแล้วเนี่ยนะครับเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทางกองทัพเนี่ยตอบรับกับนโยบายของรัฐในเรื่องของการเดินหน้าเรื่องการให้สิทธิที่ดินทำกินกับประชาชน นโยบายในส่วนของหนองวัวซอโมเดลเนี่ยเป็นเพียงแค่ปีกเล็กๆปีกหนึ่งนะครับต้องเรียนต่อท่านชนกจันทาทองว่าเป็นเพียงแค่ปีกเล็กๆปีกหนึ่งของนโยบายรัฐเพราะเราเตรียมที่จะเดินหน้าในเรื่องของการมอบสิทธิที่ดินทำกินให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือที่ดินทำกินก็ตามเนี่ยรวม10 ล้านไร่ถ้าเรายังจำกันได้ตอนที่เรามีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานั้นประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นที่ดินลักษณะของโฉนดที่ดินการปรับเปลี่ยนสปก.เป็นเอกสารสิทธิ์ที่ดินในการที่จะใช้พื้นที่ของรัฐที่ไม่ใช้ประโยชน์คือกรมธนารักษ์เองตัดให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงที่ดินของหน่วยงานราชการอื่นๆที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วตัดคืนมาให้กับ กรมธนารักษ์เพื่อที่จะดำเนินการมอบให้กับประชาชน ทางกลาโหมได้ตอบรับนโยบายนี้และเป็นคนนำเสนอเองนะครับว่ากลาโหมเนี่ยมีพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วบางส่วนพร้อมที่จะคืนให้กับกรมธนารักษ์เพื่อดำเนินการ ในการนี้เนี่ยไม่ได้คืนเปล่าๆไม่ใช่เพียงแค่ตัดคืนพื้นที่เข้ามาเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งกับประชาชนมีเป็นพื้นที่ที่มีการบุกรุกอะไรใดๆนะครับแล้วก็คืนให้กับธนารักษ์เพื่อไปมอบให้ประชาชนไม่จบแค่นั้นนะครับทางกลาโหมมีความพร้อมครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณทางกองทัพ ผ่านท่านประธานไปยังกองทัพด้วยเพราะว่าทางกลาโหมเนี่ยนะครับได้ เรียนต่อท่านนายกรัฐมนตรีว่าทางกองทัพมีความพร้อมทั้งเรื่องของเครื่องจักรบุคลากรนะครับหนองวัวซอโมเดลจึงเป็นโมเดลที่น่าสนใจมากนะครับ หลังจากมีการคืนพื้นที่มาเกือบหมื่นไร่นะครับให้กับทางธนารักษ์ได้มีการเชิญพี่น้องประชาชนเข้ามาลงทะเบียนมาพูดคุยในหลายประเด็นหนึ่งคือมีพื้นที่ที่มีการทับซ้อนและก็มีประชาชนเนี่ยอยู่ในพื้นที่อาศัยที่ได้อาศัยทำมาหากิน อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยจำนวนหนึ่ง ปัญหาเหล่านี้ไม่เคยแก้ไขปัญหาได้ครับในอดีตที่ผ่านมาเพราะถือว่าเป็นการบุกรุกโดยประชาชนกับพื้นที่ของรัฐ ไม่ว่าจะพยายามช่วยอย่างไรพวกเราที่เป็นนักการเมืองอยู่ในสภาแห่งนี้เราเคยเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในลักษณะที่มีการทับซ้อนกับพื้นที่ของรัฐ ไม่เคยชนะครับ ชนะไม่ได้เพราะเป็นที่ดินหลวงนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตแต่วันนี้เราหาทางอลุ่มอล่วยแก้ไขปัญหาโดยการเชิญพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกคนเข้ามาพูดคุยหาหนทางแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างน้อยท่านได้สิทธิ์ในการเข้าไปใช้ประโยชน์นะครับหนองวัวซอโมเดลจึงเกิดขึ้นและสิทธิ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สิทธิ์การเข้าไปใช้ประโยชน์เท่านั้นนะครับในวันที่ได้เชิญพี่น้องประชาชนเข้ามารวมตัวกันในการเตรียมโครงการนั้นผมเองก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อไปดูที่ พื้นที่นะครับมีการเชิญประชาชนเข้ามาแล้วก็ มอบใบเล็กๆให้กับพี่น้องประชาชนคนละใบครับ ในใบจะมีเขียนว่า ความประสงค์ของท่านในการจะใช้พื้นที่คืออะไรท่านจะใช้เป็นที่อยู่อาศัยท่านจะใช้เป็นที่ในการทำมาหากินทำการเกษตรประเภทใด หากทำการเกษตรท่านต้องการอะไรเพิ่มเติมในพื้นที่ของท่าน เช่นถนนเข้าแปลงเช่นการขึ้นแปลงไว้สำหรับเตรียมการปลูกเช่นเรื่องของการทำระบบน้ำบาดาลเช่นเรื่องของการขุดบ่อนะครับกลไกเหล่านี้เนี่ยนะครับทางกองทัพได้เตรียมความพร้อมและในขณะนี้ก็เริ่มดำเนินการโดยหน่วยงานของกองทัพเองไม่ว่าจะเป็นทหารพัฒนาหรือจะเป็นทหารช่างก็ตามในการที่จะลงไปในพื้นที่แล้วก็เตรียมพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนตามที่เขาต้องการนะครับหมายความว่านอกจากได้พื้นที่ไปทำงานมาหากินแล้วเนี่ยยังได้ของแถมก็คือ โครงสร้างพื้นฐานที่ท่านจำเป็นสำหรับการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนนั้นๆนะครับ นี้เองจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หนองวัวซอโมเดลเนี่ยเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่างเร็วมีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกับโครงการเนี่ย เกือบเต็มพื้นที่นั่นก็คือ900 กว่ารายพื้นที่ 1,000 กว่าแปลงนะครับผมไม่ลงรายละเอียดในเรื่องของตัวเลขให้ท่านนะครับแต่ว่าต้องเรียนต่อท่านชนกว่า หลังจากลงทะเบียนแล้วเนี่ย ปัญหาที่เกิดก็ตามมาก็มีครับเพราะอะไรครับเพราะในข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยด้วยกฎหมายด้วยระเบียบของกรมธนารักษ์เองนั้นเนี่ยนะครับมีระเบียบในการที่จะต้อง จัดเก็บในเรื่องค่าใช้จ่ายในบางประเภท ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่พอตัวเลยทีเดียวต้องเรียนต่อท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติเป็นต้นว่าค่าธรรมเนียมในเรื่องของการแรกเข้าเพื่อเข้าทำสัญญา อัตราค่าเช่าที่ราชพัสดุเพื่ออยู่อาศัยและก็เพื่อการเกษตรต่างๆหลักประกันสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุ หลักเรื่องของค่าธรรมเนียมในการรังวัดที่ดินราชพัสดุนะครับเหล่านี้เนี่ยผมต้องเรียนต่อท่านชนกว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับทางพี่น้องประชาชน ในการที่จะเข้ามาทำสัญญากับกรมธนารักษ์แต่สิ่งที่ผมเองได้สั่งการลงไปนั่นก็คือการที่กรมธนารักษ์จะดำเนินการในครั้งนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ประชาชน ในกลุ่มที่ยากไร้ได้สามารถมีโอกาสเข้าถึงแหล่งที่มาทำมาหากินนะครับ สิ่งที่ได้มอบหมายลงไปกับกรมธนารักษ์และกรมธนารักษ์ต้องกราบขอบคุณท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ที่ได้สามารถดำเนินการแล้วเสร็จอย่างเรียบร้อยนั่นก็คือเรางดเว้นค่าธรรมเนียมเกือบทุกประเภท นะครับวันนี้เนี่ยเหลือแต่เพียงหลักๆก็คืออย่างเช่นเรื่องของค่าเช่าครับเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยเป็นต้นนะครับถ้าไม่เกิน100ตารางวา นะครับ อัตราค่าเช่าเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยคิด25 สตางค์ ต่อตารางวาต่อเดือน หากเช่าที่เกินกว่า100ตารางวาสำหรับเป็นพื้นที่อยู่อาศัย เราคิดอัตราค่าเช่า50 สตางค์ ต่อตารางวาต่อเดือน คือถูกมากครับ ถูกมากจนไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะครับ หากเป็นเพื่อการเกษตรนะครับเพื่อประกอบอาชีพหากเนื้อที่เช่าทั้งหมดไม่เกิน50ไร่ คิดอัตราค่าเช่า20 บาทต่อไร่ต่อปี เนื้อที่เช่าทั้งหมดหากเกินกว่า50ไร่เราคิดอัตราค่าเช่า30 บาทต่อไร่ต่อปี ยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้าทั้งหมดยกเว้นค่าธรรมเนียมในการรังวัดทั้งหมด เรียกเก็บหลักประกันสัญญาเช่าเท่ากับอัตราค่าเช่าเพียงแค่1ปีเท่านั้นผมต้องเรียนต่อท่านสมาชิกว่านี่เป็นมิติใหม่ของกรมธนารักษ์เช่นเดียวกันนะครับเป็นการปรับเกณฑ์โดยอำนาจของท่านอธิบดี ที่จะลดภาระกับพี่น้องประชาชนที่จะเข้าสู่โครงการเรื่องการรับมอบสิทธิที่ดินในการไปประกอบอาชีพและผมต้องเรียนว่าหลังจากปรับลดเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้พี่น้องประชาชนที่เข้าสู่กระบวนการในการที่จะเข้าสู่ ที่ราชพัสดุในพื้นที่ของหนองวัวซอโมเดลเนี่ย เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับขณะนี้ก็ยังเปิดรับอยู่นะครับในกรณีที่จะเข้ามาสู่กระบวนการเพิ่มเติมเนี่ยทางกรมธนารักษ์เราเองก็เปิดรับพร้อมที่พี่น้องประชาชนจะเดินเข้ามาหาและดำเนินการในลักษณะเดียวกันให้ครบถ้วนนะครับแล้วเราจะทำให้สำเร็จโดยเร็วกระบวนการที่ทำมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับสุดท้ายประโยชน์ตกอยู่กับประชาชนนะครับและเราจะเดินหน้าในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ที่จะ ส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอในจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศต่อไป นี่เป็นการตอบคำถามแรกของท่านชนกครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับขอเชิญท่านชนกใช้สิทธิ์ในรอบที่2ครับ
ค่ะ ก็เรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะดิฉันฟังไปตื่นเต้นแล้วก็ขนลุกไปค่ะดีใจแทนพี่น้องประชาชนนะคะผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกินในวันนี้มีโอกาสมีความหวังแล้วค่ะที่จะเข้าถึงทรัพยากรที่ดินฟังแล้วค่ะตื่นเต้นค่ะท่านก็คืออัตราค่าเช่าของกรมธนารักษ์ที่คิดต่อ ไร่ต่อปีให้กับพี่น้องเกษตรกรรมเนี่ยเพียงแค่ 20 บาทต่อไร่ต่อปี หากเช่าประมาณ 50 ไร่ก็เพียงไม่กี่พันบาทเท่านั้นค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณรัฐบาลนะคะ ซึ่งเป็นคำถามต่อเนื่องจากคำถามแรกค่ะ คำถามที่2นะคะที่จะถามท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานสภาไปก็คือว่า หากหนองวัวซอโมเดลเนี่ยทำสำเร็จนะคะ รัฐบาลมีแผนดำเนินการในระยะที่2ที่ใดบ้าง และก็จะใช้คาดว่าจะมีเป้าหมายไหมคะว่าประมาณกี่ไร่ เพื่อที่พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ตอนนี้อยู่ในจังหวัดนั้นๆ จะได้วิ่งหาโอกาสนี้กับกรมธนารักษ์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ขอบพระคุณครับ ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับตอบคำถามข้อที่2ของท่านชนกจันทาทองนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรายังเดินหน้าครับและเราทำงานคู่ขนานมา เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับระหว่างที่เราจัดเตรียมเรื่องของหนองวัวซอโมเดลเนี่ยนะครับเมื่อครู่ผมได้เรียนท่านไปแล้วท่านก็ได้ทบทวนตัวเลขถูกต้องครับเป็นตัวเลขที่ฟังดูแล้วมัน ค่อนข้างพิเศษจริงๆนะครับเป็นราคาซึ่งถูกมากสำหรับพี่น้องประชาชนและเป็นโอกาสสำหรับเขาและผมยืนยันกับท่านชนกผ่านทางสภาแห่งนี้ว่าในโครงการที่จะเดินหน้าต่อไปทั้งหมดที่ท่านถามมาเนี่ยนะครับ เราจะใช้เรทเรื่องของการจัดเก็บค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดกับพี่น้องประชาชนในเกณฑ์เดียวกันทั่วประเทศให้ได้นะครับเพื่อให้ทั่วประเทศเนี่ยได้รับสิทธิเดียวกัน ในส่วนของโครงการที่เราทำคู่ขนานในขณะนี้ผมต้องเรียนต่อท่านชนกว่าบ่ายนี้ผมก็จะไปร่วมกับท่านสุทินคลังแสงที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในการทำโครงการ มอบโฉนดที่ดินทำกินจากกองทัพให้เช่นเดียวกันนะครับผมต้องเรียนต่อท่านชนกว่าในส่วนของหนองวัวซอเนี่ยเป็นพื้นที่ของกองทัพบกครับที่ได้มอบคืนกับกรมธนารักษ์และมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของกาญจนบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ของกองทัพอากาศที่ได้มอบคืนให้กับ ธนารักษ์และจะมอบให้กับประชาชน เฟสต่อไปเราจะไปกันที่จังหวัดสมุทรปราการครับซึ่งเป็นพื้นที่ของกองทัพเรือที่ได้มอบคืนมาให้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังจะต่อไปที่ราชบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ของกองทัพบกอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ที่กองทัพได้เตรียมเอาไว้นะครับจริงๆเนี่ยผมวางเป้ากันว่าขอปีละราว แสนไร่นะครับตอนนี้เราเดินหน้าถ้ารวมทั้งหมดตั้งแต่หนองวัวซอมาจนถึง4จุดที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับน่าจะราว 30,000 ไร่นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับที่เราจะเดินหน้าในการส่งคืนพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของหน่วยงานรัฐนะครับเพื่อที่จะส่งมอบให้กับประชาชนแต่ในส่วนของกรมธนารักษ์เองนั้นเนี่ยนะครับผมต้องเรียนต่อท่านชนกว่าพื้นที่ที่กรมธนารักษ์ที่เรียกว่าพื้นที่ราชพัสดุที่กรมธนารักษ์ถือทั่วประเทศเนี่ยมี ราว 12.5 ล้านไร่นะครับซึ่งพื้นที่ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าบางส่วนก็ใช้ประโยชน์บางส่วนกันเป็นพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่อุทยานต่างๆก็รวมนับนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีพื้นที่ที่สามารถที่จะจัดแบ่งให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้ประโยชน์ได้นะครับผมเรียนว่ามีทุกจังหวัดทั่วประเทศ นะครับและเราจะพยายามเดินหน้าในการผลักดันโครงการที่จะส่งมอบพื้นที่ให้กับประชาชนให้เกิดขึ้นทั่วประเทศต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดก็ตามนะครับก็เป็นการยืนยันผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกครับ
ขอบคุณครับท่านชนกใช้สิทธิ์ถามต่อไหมครับ แล้วก็เวลาของท่านเหลือค่อนข้างมากนะครับให้ท่านจุลพันธ์เพิ่มได้นะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานคำถามสุดท้ายนะคะเป็นคำถามที่3ค่ะ นโยบายนี้ดีมากนะคะจาก2คำถามค่ะ2คำตอบที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้ตอบมานะคะหากนโยบายนี้ดีค่ะรัฐบาลนะคะจะต่อยอดนโยบายการเอาที่ดินที่ในความครอบครองของรัฐที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่มีจำนวนมากเนี่ยจะไปต่อยอดตัว กับหน่วยงานรัฐราชการไหนบ้างนะคะและเอามาใช้ประโยชน์อย่างไรค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพกระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ต่อคำถามข้อที่3ของท่านชนกนะครับ อย่างที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นะครับโครงการนี้เนี่ยเป็น ถ้าวาดภาพใหญ่ นะครับ กลไกในการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของรัฐ ในรัฐบาลชุดปัจจุบันที่เราจะเดินหน้าใน4ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ปีกเล็กๆปีกหนึ่งนะครับที่เราทำกันนะครับเราต้องวาดภาพให้เห็นว่าสิ่งที่เราจะเดินหน้าก็คือ10ล้านไร่ในการที่จะส่งมอบให้ถึงมือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของโฉนดไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของสปก.ที่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างมาเป็นสิทธิ ของประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่จากกรมธนารักษ์ที่ส่งมอบให้แต่เป็นลักษณะของการเข้าใช้สิทธิ์เข้า เช่าใช้สิทธิ์ของพื้นที่รัฐ ในราคาถูกนะครับต่างๆเหล่านี้จะสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนในการอยู่อาศัย และที่สำคัญคือการทำมาหากินเป็นการสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับพี่น้องประชาชนนะครับยุติข้อขัดแย้งที่เคยมีมาโดยเฉพาะพื้นที่ของรัฐที่ท่านชนกได้เรียนถามเนี่ยนะครับผมต้องเรียนว่า ตลอดช่วงชีวิตของพวกเรามาเราก็ได้ยินข่าวในเรื่องของการบุกรุกพื้นที่รัฐในเรื่องของการที่พี่น้องประชาชนต้องมี ข้อพิพาทฟ้องร้องรัฐก็ฟ้องร้องประชาชนขับไล่ออกนอกพื้นที่นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้คาราคาซังกันมาเราสัมผัสมาโดยตลอดนะครับวันนี้สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำคือการเข้าไปแก้ไขปัญหาโดยหากลไกที่เป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับเพื่อที่จะเดินหน้าให้พี่น้องประชาชนสามารถมีสิทธิในการเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ที่เขา ถือครองอยู่ได้นะครับเราเองเนี่ยในฐานะที่เป็นรัฐนะครับ สิ่งที่พยายามหลีกเลี่ยงมากที่สุดคือการ พิพาทกับประชาชนนะครับเราพยายามลดในเรื่องของข้อพิพาท สิ่งที่ขัดแย้งสิ่งที่ปะทะกันสิ่งที่ยังมีการทับซ้อนในเรื่องของพื้นที่เนี่ยนะครับ เราพยายามที่จะถอยนะครับภาครัฐเนี่ยแน่นอนครับเราต้องถอย1ก้าวนะครับเพื่อที่จะเปิดเวทีให้เกิดการเจรจาให้เกิดการคุยและแน่นอนว่าด้วยกลไกของภาครัฐเองเรามีกฎหมายเรามีระเบียบ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะปรับแก้สามารถที่จะ ปรับปรุงเพื่อให้มันมีความสอดคล้องกับสถานการณ์จริงและประโยชน์สูงสุดของประชาชนนะครับนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่พวกเราทำให้กับทางพี่น้องประชาชนแน่นอนครับว่าอย่างที่ได้เรียนกับท่านชนกไปพื้นที่ธนารักษ์อีก 12.5 ล้านไร่ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะเปิดกล่องแจกหมดนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ของหลวงเนี่ยมันก็มีภารกิจที่ต้องใช้มีพื้นที่ที่ต้องกันไว้สำหรับประโยชน์อื่นใดอีกมากมายนะครับแต่แน่นอนว่ามีพื้นที่จำนวนหนึ่งที่สามารถที่จะ จัดสรรให้กับประชาชนในการใช้ประโยชน์เพื่อประกอบอาชีพโดยเฉพาะพื้นที่ซึ่งมีพี่น้องประชาชนได้ลุกล้ำเข้าไปแล้วนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยวันนี้กรมธนารักษ์มาในรูปแบบใหม่เราพร้อมที่จะคุยกับประชาชนทุกคนนะครับเราพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้มีการมาตั้งโต๊ะเจรจามาพูดคุยและหารูปแบบ ที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกันโดยที่พี่น้องประชาชนสามารถเช่าใช้พื้นที่ของหลวงโดยที่เป็นไปตามกฎหมายทุกประการนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกรมธนารักษ์เองก็จะสามารถพัฒนาพื้นที่ รอบข้างสามารถที่จะเดินหน้าในเรื่องของการ พัฒนาพื้นที่ราชพัสดุให้เป็นไปตามกรอบวัตถุประสงค์ของหน่วยงาน ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนต่อท่านชนกว่าพื้นที่ที่เราจะเดินหน้าต่อไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานใดก็ตามหากไม่ได้ใช้ประโยชน์วันนี้เราก็กำลังดำเนินการไป สกรีนนะครับพื้นที่ที่มีอยู่ของหน่วยงานรัฐที่ไม่ได้ใช้ นะครับเพื่อที่จะสอบถามว่าหากคืนมาและส่งมอบให้กับประชาชนเป็นประโยชน์เนี่ย จะติดขัดหรือไม่นะครับทางกองทัพได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหน่วยงานราชการอื่นๆแล้วนะครับสองคือพื้นที่ในส่วนของกรมธนารักษ์ที่ถือพื้นที่ราชพัสดุด้วยตนเองนะครับเราก็กำลังดูในพื้นที่ซึ่งเราจะสามารถกันออกเพื่อที่จะให้สิทธิ์ในการเช่าใช้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างถูกต้องต่อไปก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านสสชนกจันทาทองนะครับที่ได้ห่วงใยในประเด็นของ การเข้าถึงที่อยู่อาศัยการเข้าถึงที่ดินทำกินของประชาชนกราบขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ มีเวลาเหลือเล็กน้อยนะครับ ท่านชนกใช้สิทธิ์อะไรฝากท่านรัฐมนตรีไหมครับ
ค่ะก็กล่าวขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันขอใช้พื้นที่แล้วก็เวลาที่เหลือของดิฉันนะคะบอกกล่าวผ่านท่านประธานสภาไปยังพี่น้องประชาชนจังหวัดหนองคายที่ได้ฟังอยู่ขนาดนี้และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะพี่น้องประชาชนจังหวัดหนองคายนั้นมีความเดือดร้อนค่ะเพราะตอนนี้ ส่วนใหญ่ จะมีที่ดินที่เป็นที่ดินสปก.บ้างครอบครองที่ดินที่ต้องเช่านิคมสร้างตนเองบ้างใช้พื้นที่จับจองบ้างไม่มีที่ดินที่เป็นของตัวเองค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่พี่น้องประชาชนนั้นสามารถที่จะเป็นตัวเลือกในการแก้ไขปัญหาที่จะเข้าถึงทรัพยากรที่ดินที่เป็นต้นทุนการผลิตนะคะอย่างยิ่งใหญ่หากได้ที่ดินจำนวนเยอะก็สามารถผลิตได้เยอะสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ค่ะก็ต้องส่งกำลังใจนะคะผ่านท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานไปยังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะขอให้นโยบายหนองวัวซอโมเดลนั้นสำเร็จในเร็ววันและก็ขอให้ต่อยอดนโยบายนี้ให้สำเร็จเพื่อเป็นความหวังให้กับพี่น้องประชาชนขอบพระคุณมากค่ะท่านประธาน
ครับขอบพระคุณครับ